สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการปอกเปลือกข่าวผมวรชุนรินทรวิทูลดำเนินรายการนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของมหาวิทยาลัยไทยกับการพัฒนาเพื่อไต่อันดับโลกก็ทุกปีก็จะมีการจัดมหาวิทยาลัยที่อยู่ในระดับโลกหรือระดับ World Class เนี่ยนะครับก็เป็นสถิติที่พบว่ามหาวิทยาลัยของไทยนั้นอาจจะยังไม่ได้อยู่ในอันดับที่ดีเท่าที่หลายๆคนอาจจะคาดหวังหรือว่าอาจจะมีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะครับว่าคุณภาพของมหาวิทยาลัยของไทยนั้นถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันในระดับสากลแล้วเนี่ยเวทีหรือว่าที่ยืนของเราเนี่ยจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบกันในภูมิภาคเอาแค่ในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเราจะยังคงสามารถ อยู่ในลำดับหน้าๆได้หรือไม่เนี่ยนะครับเพราะว่าก็มีปัญหาเรื่องของก็ที่พูดกันบ่อยๆก็คือเรื่องคุณภาพการศึกษาแล้วก็คุณภาพของบัณฑิตจากรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการจัดอันดับจาก Times Higher Education World Rankings ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ในปีนี้มหาวิทยาลัยของไทยติดลำดับเพียงแค่มหาวิทยาลัยแห่งเดียวนะครับก็คือมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีก็ที่เหลือนั้นไม่ติดเลยนะครับอยู่ในระดับที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบกับใกล้ๆสิงคโปร์ฮ่องกงจีนญี่ปุ่นไต้หวันนะฮะก็อาจจะดูตั้งความหวังไว้สูงหน่อยแต่ว่าทำไมเขาพัฒนาได้แต่เรายังพัฒนาไปไม่เทียบเท่านี่นะครับเดี๋ยววันนี้คุยกับผู้ที่อยู่ในแวดวงการศึกษาสามท่านครับท่านแรกดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็เป็นประธานสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาท่านหนึ่งรองศาสตราจารย์ดร.ชาวลิต ลิ้มมณีวิจิตรรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีและท่านสุดท้ายครับศาสตราจารย์พิเศษดร.ภาวิทย์ทองโรจน์อดีตเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับโจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวนี้เราตั้งวงคุยกันเรื่องของการศึกษากันหน่อยนะครับดูว่าเรามาเจาะดูว่าทำไมการศึกษาของไทยเนี่ย มันเราไปได้ในระดับไหนถ้าเปรียบเทียบกับระดับสากลเนี่ยนะครับแล้วก็เราต้องกลับมามองตัวเองตรงไหนที่จะต้องพัฒนาหรือว่าปรับปรุงกันบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ กลับมาคุยกันต่อในรายการปอกเปลือกข่าวนะครับสำหรับนัยยะที่สำคัญของการจัดลำดับมหาวิทยาลัยโลกซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีหลายหน่วยงานที่มาร่วมกันจัดอันดับด้วยนี่นะครับอาจารย์เกรียงศักดิ์มันมีนัยยะสำคัญอะไรของการกับการติดหรือไม่ติดอันดับมหาวิทยาลัยโลกนะครับ
คือการจัดอันดับเนี่ยมันทำให้เป็นตัวสรุปตัวย่อ ที่คนในโลกที่ไม่มีเวลาดูละเอียดก็เชื่อถือคนที่ไปหาตัวชี้วัดต่างๆที่เขาเชื่อว่าทำได้เป็นดีพอสมควรยุติธรรมเนี่ยมาบอกมหาลัยไหนอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ดีทีนี้พอโดนตีแบรนด์เข้าไปว่าติดไม่ติดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันก็ส่งผลนะครับส่งผลทำให้คนเชื่อถือไม่เชื่อถือ
อืม
เวลาจะเอาเงินมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเอ๊จะเลือกอันไหนดีนะจะจะส่งคนมาเรียนหนังสือ
อืม
พ่อแม่จะส่งมาตรงไหนก็ดูอันดับเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
จะรับไปทำงานก็เออมหาลัยนี้ขึ้นอันดับนี่ใช่ไหมมันมีผลไปหมดอ่ะมีผลไปทุกเรื่องหมดเลยว่า
อือฮึ อือฮึ
เราจะออกมาร้องแร่กระเชิงปฏิเสธให้เสียงดังก้องก็บอกว่าไม่สนใจอ่ะ
อืม
ผมไม่เชื่อ
อือฮึ
สนใจทั้งนั้นน่ะ
อือฮึ
ไม่มีใครไม่สนใจเพียงแต่ว่าเราไม่อยากรับความจริงว่าโลกนี้ทุกเรื่องเขาจัดอันดับกันหมดเพื่อจะมีโอกาสได้มาดูว่าเราอยู่ตรงไหนเราจะปรับปรุงตัว
ครับ
ถ้าดีแล้วเราก็รักษาไว้ถ้าไม่ดีก็แก้ไขใช่ไหมฮะถ้าเผื่อตัวชี้วัดเรามีข้อสงสัยก็เถียงเขาสิ
อือฮึ อือฮึ
ว่าตัวชี้วัดนี่มันใช้ไม่ได้มันไม่เหมาะสมแล้วก็ปรับตัวชี้วัดเวอร์ชันใหม่ให้ดีขึ้นเขาก็เปิดช่องที่จะคุยกับเราทั่วโลก
อือฮึ
ฉะนั้นผมจึงคิดว่าการจัดอันดับเนี่ยอย่าไปอย่าไปต่อต้านเลยอย่าไปต่อสู้รับความจริงแล้วเข้าสู้แบบเต็มศักดิ์ศรีและภาคภูมิเพื่อเราจะรู้ว่ารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราอยากรักษาคุณภาพมหาวิทยาลัยไทยเราก็ต้องบอกว่าเราอยู่ตรงไหนวันนี้คนอื่นอยู่ตรงไหนเทียบกันเราจะไปไหนต่อเราจะปรับตัวยังไงเราจะแก้ไขอย่างไร
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
เพื่อว่าเราจะทำให้คุณภาพการศึกษาชาติเนี่ยอยู่ในขั้นมาตรฐานโลกจะได้ไปทำประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าเสียทีเพราะมันมันล้อกันนะคุณอรชุนดูมหาลัยชั้นนำของโลกอยู่ตรงไหน
อือฮึ ครับ
มหาลัยชั้นนำของเอเชียถ้าจะไม่ไปเทียบกับโลกก็ได้อยู่ตรงไหนมันก็บอกเลยว่าตรงนั้นเจริญกว่าเราทั้งนั้นน่ะ
อืม อือฮึ
ฉะนั้นเราอย่าไปเถียงไอ้เรื่องการจัดอันดับเลยผมเป็นคนเชื่อว่าอะไรไม่แข่งขันนั่นจะทำให้เราตกต่ำทำให้เรานั้นเฉื่อยชาหนืดหนาดไม่ยอมพัฒนาตัวการแข่งขันทำให้เกิดพลัง
อือฮึ อืม
ผมไปเรียนสื่อมัธยมที่อเมริกานะผมสังเกตดูบาสเกตบอลอเมริกันเก่งมากผมเนี่ยให้ตัวอย่างนี้ง่ายเลยทำไมเพราะแข่งกันมาตั้งแต่ประถม ระหว่างลีกนะประถมมัธยมมาแข่งลีกมหาวิทยาลัยมาแข่งลีกมืออาชีพอู้มันแข่งกันมาตลอดฉะนั้นโอลิมปิกบาสเกตบอลไม่มีใครจะสู้อเมริกาได้เพราะอะไรครับแข่งขันมาตลอดทางแต่กีฬาไหนที่อเมริกาไม่แข่งดูสิครับอเมริกาไม่ได้เป็นเจ้าโลกทุกเรื่องบางเรื่องไม่เอาไหนเลยเพราะตัวเองไม่แข่งมาตลอด
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
การแข่งขันทำให้เกิดการพัฒนา
อือฮึ
มหาวิทยาลัยไทยพยายามเหลือเกินจะไม่ยอมแข่งขันกับใครนะ
อือฮึ
พยายามเมื่อก่อนผมก็กดดันอยู่เป็นปีแล้วปีเล่ามาระยะยาวมานานนะฮะ
ครับ
ว่าให้จัดอันดับก็มีอาจารย์ภาวิทย์เพื่อนผมนี่แหละที่ทำไปจัดอันดับพอจัดเสร็จปุ๊บเนี่ย เขากดดันไม่ให้อาจารย์เปิดเผยใช่ไหม <laughs> ใส่ลิ้นชัก มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเผื่อเราจัดอันดับแล้วไม่มาเปิดเผย
อ่า
เปิดเผยตูมเดียวเท่านั้นเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดการขยับทุกคนที่ได้ทำดีก็จะเกิดกำลังใจจะเกิดแรงฮึดทำต่อพวกทำไม่ดีก็อยากหนีที่โหลก็ก็ก็ต่อสู้นี่แหละครับผมผมฟันธงจุดยืนนะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
อย่าไปต่อสู้เลยและไปว่าเขาว่าเขาจัดอันดับมันไม่ดีก็บอกมาไม่ดีตัวไหน
อือฮึ
ตัวไหนก็จัดไม่ดีตัวชี้วัดตรงไหนไม่ดีก็ขอปรับ
อืม
และมีเหตุผลไปรองรับเพราะทั้งโลกเขาจัดกันหมดทุกคนก็ต้องกดดันเขาเหมือนเรา
อือฮึ อือฮึ
ทำไมเราจะไม่ทำเล่าผมจึงว่าเป็นประโยชน์ยิ่งและรีบทำ
อ่า ครับ อือฮึ ครับ
และก็รีบต่อสู้เสีย
อือฮึครับอาจารย์ชวลิตนะความจำเป็นของการจัดลำดับเนี่ยมันอยู่ที่มหาวิทยาลัยนั้นได้ลำดับที่เท่าไหร่อะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนฮะ
ความจำเป็นเหรอฮะ คืออันดับเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเหมือนเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์ว่านะครับก็เป็นตัวที่บอกว่าเราอยู่จุดไหน
อือฮึ
นะครับของโลกนะครับซึ่งซึ่งณปัจจุบันนี้เราก็ทราบกันดีนะครับว่าโลกมันมีการแข่งขันแบบไร้พรมแดนนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยมิติของการจัดอันดับมหาวิทยาลัยเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้หลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของงานวิจัยเรื่องผลกระทบของงานวิจัย
อือฮึ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาสิ่งเหล่านี้ประมวลกันเข้าเนี่ยแล้วก็ได้เป็นอันดับออกมามันก็จะเป็น อย่างหนึ่งที่ท้าทายอุดมศึกษาของไทย
อือฮึ
นะครับว่าว่าเราอยู่จุดใดของโลกแล้วควรที่จะใส่ความพยายามเข้าไปมากน้อยเพียงใด
อือฮึอย่างพระจอมเกล้าธนบุรีนี่ก็ปีนี้ติดลำดับ
ครับ ครับ
นะฮะคิดว่าประเด็นตรงไหนที่ทำให้เรามีจุดเด่นจนเข้ามาเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาไม่ติดสำหรับของไทยเนี่ยนะ
ผมผมขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับด้วยข้อเท็จจริงคือว่า ทาง Time Higher Education นะครับได้มีโอกาสดึงข้อมูลจากเราปีนี้เป็นปีแรก ปีก่อนเนี่ยนะครับทางพระจอมเกล้าธนบุรีมีความพยายามที่จะสอบถามเข้าไปว่าสนใจที่จะได้รับข้อมูลของเราเพื่อที่จะไป benchmark กับมหาวิทยาลัยอื่นๆหรือไม่นะครับ
อือฮึ ครับ
เราก็ได้รับการปฏิเสธบอกว่าณวันนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการ handpick ก่อนขั้นต้น
อืม
เนื่องจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วโลกนี่มันมีอยู่เยอะมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแรกที่พระจอมเกล้าธนบุรีได้รับการร้องขอข้อมูลดิบนะครับส่วนอื่นๆทั้งหมดเลยยกเว้นงานวิจัยเนื่องจากบริษัทที่เขาใช้ในการจัดอันดับเนี่ยนะครับเขาเป็นบริษัทที่ทำงานทางด้านงานวิจัยที่เข้มข้นอยู่แล้วเขามีฐานข้อมูลนะครับซึ่งก็คือถ้าผมขออนุญาตเอ่ยชื่อก็คือ
อือฮึ
Thomson Reuters
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเขามีข้อมูลทางด้านงานวิจัยเจาะลึกอยู่แล้วเขาก็ต้องการข้อมูลพื้นฐานจากเราไป ทีนี้ด้วยด้วยจุดเด่นนะครับของงานวิจัยของของการจัดอันดับของ Time Higher เนี่ยนะครับก็จะอยู่เน้นที่ต่อหัว ของประชาคม เพราะฉะนั้นพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบองค์กรของเรากับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย เราก็จะพบว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยขนาดปานกลาง
อือฮึ
เราไม่ได้ใหญ่อย่างเช่นมหาวิทยาลัยบางแห่งนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนอาจารย์จำนวนนักศึกษาจำนวนผลงานวิจัยอาจจะไม่มากนัก
อือฮึ
แต่ว่าเมื่อเอามาหารด้วยต่อหัวเนี่ยนะครับเรามีตัวเลขเหล่านั้นค่อนข้างดี
อือฮึ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยก็น่าจะเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่เป็นการนำมาใช้ในการให้คะแนนว่าเวทน้ำหนัก
ถูกต้องครับ
นะฮะอาจารย์อาจารย์ภาวิทย์ครับถ้าดูอันดับการจัดลำดับดูดูสถิติการจัดอันดับมาเนี่ยของไทยก็ ยิ่งมาปีหลังๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะลดจำนวนลงเรื่อยๆตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับ
ก็เอาต้องต้องเอาอย่างนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นเนี่ยไอ้การจัดเนี่ย จริงๆมันเป็นวัฒนธรรมที่เริ่มต้นที่อเมริกากันก่อนนะเขาจัดกันเฉพาะในมหาลัยในอเมริกาแล้วก็จัดโดยสื่อมวลชนได้แก่หนังสือพิมพ์เป็นหลัก ต่อมาเนี่ยมันก็ หนังสือพิมพ์ที่ที่ มีขอบเขตการดำเนินงานทั่วโลกนะเช่น Times นิตยสาร Times เนี่ยก็ดำริที่จะมาจัดมหาลัยทั่วโลกนะพออย่างนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นมิติที่กว้างขึ้นเราก็เปรียบเทียบกันได้ในโลกตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พอเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะ ไอ้ที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยคะแนนบางทีมันเฉือนกันนิดเดียวนะผมก็อยากจะเรียนว่าบางทีมหาลัยไทยเราที่เคยติดแล้วก็ไม่ติดนี่นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าปีที่แล้วที่ติดพอปีนี้ไม่ติดเนี่ยพอปีนี้โอ้เกิดอาการชนิดที่แย่ลงไปมากนะ
อืม อ่าฮะ
บางทีถูกเฉือนไปแค่คะแนนเดียวเนี่ยมันมันก็หลุดไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เพื่อเพื่อความเป็นธรรมก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ อืม
นั่นประการที่หนึ่งนะประการที่สองเนี่ยนะครับวันนี้เราพูดถึงการจัดอันดับโดยนิตยสารยักษ์ฉบับหนึ่งของโลกคือ Times แล้วก็มาออกฉบับเฉพาะที่เรียกว่า Times Higher Education หรือ Times อุดมศึกษาเนี่ยนะครับ แท้ที่จริงแล้ว Times ไม่ใช่เจ้าเดียวที่จัด
อืม
นะฮะยังมีเจ้าอื่นอยู่ที่จัดยกตัวอย่างเช่นองค์กรทางการวิจัยอันหนึ่งที่ที่ชื่อว่า คิว เอส เนี่ยนะฮะก็เป็นองค์กรที่อยู่ในอังกฤษเหมือนกันนะอันนี้ก็จัดเหมือนกัน Times จัด สี่ร้อย มหาลัยนะ คิว เอส จัด เจ็ดร้อย มหาลัย
ครับ
นะ ใน Times ที่บอกว่าจัด สี่ร้อย มหาลัยเนี่ยบอกว่าปีนี้ ปีก่อนนู้นนะของเราติดมหาลัยเดียวสองมหาลัย
ครับ
คือมหิดลกับจุฬา
อืม
พอมาปีที่แล้วบอกจุฬาหลุดเหลือมหิดลนะพอมาที่เพิ่งประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่กลายเป็นบอกว่าทั้งมหิดลทั้งจุฬาหลุด กลายเป็นเป็นพระจอมเกล้าธนบุรีแซงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเข้ามาอยู่ในสี่ร้อยแรกนะ ไม่ได้หมายความว่าไอ้สองมหาลัยที่หลุดไปเนี่ยจะหลุดสี่ร้อยไปไกล ข้อเท็จจริงก็ไม่ไกลนะเพราะเราไปดูข้อข้อมูลจริงๆแล้วไม่ไกลอันนี้เป็นการมองโดยไทม์
อืม
แต่นี้ถ้าคนอื่นมองอาจจะไม่เห็นอย่างนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเผื่อ คิว เอส มองเนี่ยนะครับ คิว เอส มองเนี่ยนะเขาจัดทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยมหาลัยทั่วประเทศนะครับ ในเจ็ดร้อยมหาลัยทั่วประเทศเนี่ยก็พบว่า มหาลัยในประเทศไทยเนี่ยมีติดเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมหาลัย
อือฮึ
นะไม่ใช่มหาลัยเดียวแล้วครับ
ครับ
ติดแปดมหาลัยแล้วที่น่าสนใจก็คือ อที่บอกว่าหลุดไปสองอันแล้วก็หลุดสี่ร้อยไปของของไทยไม่ใช่นะ กลายเป็นว่าจุฬากับมหิดลเนี่ยติดอันดับที่สองร้อยกว่า
อืม
นะของ คิว เอส เพราะฉะนั้นก็เรียนว่า มันก็แล้วแต่ใครจัดแล้วแต่ว่าใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เรียนว่าจริงๆแล้วมันติดไม่ติดเนี่ยอย่าเพิ่งไปติดยึดกับมันมากนะแต่อย่างที่ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์ว่าในภาพรวมๆแล้วเนี่ยการติดหรือไม่ติดหรืออันดับสูงอันดับต่ำเนี่ยมันก็บอกได้
ครับ ครับ
ระดับหนึ่งว่ามหาลัยนั้นเนี่ยมีคุณภาพจริงๆนะครับ
อือฮึ
เราเราก็ควรจะต้องดูให้ทั่วนะ อย่าดูไทม์สเดียว ดู คิว เอส ด้วย
ครับ
ดูของที่ประเทศจีนเขาจัดโดยมหาลัยไอ้เชียงไฮ้เจาตงนี่นะครับอันนี้ก็จัดเป็นประจำทุกปีเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น
อ่าฮะ เอออาจารย์ผมดูเนี่ย
ครับ
ของของ คิว เอส ที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับก็มีจุฬามหิดลเชียงใหม่ธรรมศาสตร์สงขลาขอนแก่นเกษตรแล้วก็มจธ
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าดูแล้วจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ถ้าเน้นไปทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีจะได้เปรียบมากกว่าสายสังคมศาสตร์หรือเปล่าอาจารย์ เกี่ยวไหมฮะ
ถ้าเช่นนั้นก็อธิบายไม่ได้สำหรับธรรมศาสตร์แต่อย่างนี้ดีกว่าครับผมว่ามัน คืออย่างนี้ในการจัดเนี่ยนะความเข้มแข็งของมหาลัยที่เขายึดถือกันในโลกเนี่ยนะจริงๆคือความเข้มแข็งทางด้าน การวิจัยที่แท้จริงคือการหาความรู้ด้วยตัวเองอันนั้นก็ได้แก่เรื่องของการวิจัยนะ
อือฮึ
ถ้าเผื่อเราดูวิธีการจัดของไทยเนี่ยนะครับเขามีตัวดัชนีอยู่ห้าเรื่องเนี่ย ห้าเรื่องนี้สามเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยนะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการวิจัยโดยตรงเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแนนส่วนใหญ่เนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ไปกับการวิจัยหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย
อือฮึ
เช่นเรื่องของนวัตกรรมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาลัยของไทยที่จะไปติดของของ
ครับ
Times ก็แล้วแต่ของ คิว เอส ก็แล้วแต่นี่นะครับมันบอกอย่างหนึ่งว่ามหาลัยเหล่านี้เนี่ย